จ้า วันนี้ครับ พามาดู เทปยุค90เขาจะขายเทปยุค90แต่ผมคิดว่ามันจะหมดสมัยไปแล้วมั้ง นี่คืออะไรวะ ภาพที่สวย ก็สวยนะครับ นักร้องลูกทุ่ง ลูกกรุง มีหมด ทุกอย่าง แต่สมัยใส่ เทปแบบนี้ครับ เห็นป่ะแบบเนี้ย ยังอนุรักษ์ได้อยู่เนี่ย ที่บ้านผม เขาจะเอิ้นแหลมทองนะครับแบบนี้ แต่ก่อนเรียกงัวเป็นโต้ผมเด้ ที่ได้มาฟังเนี่ย มาตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่คือเก่าครับ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้มันคืออย่างนะผมก็บอกบ่ถูกครับมันเป็นอะไรกันเนี่ย <laughs> เนี่ยรุ่นนี้ แต่สมัยตายายผมเนี่ยนะครับ เอางัว2 โต 3 โตมาแลกนะ บอกก็ไม่ได้พังแน่นอนครับ ราคาสูงนะแต่ก่อนนะครับ ก็เรียกว่าใส่กระแสแต่ก่อนเนี่ยมันเอากระแสมาใส่เนาะ นะ แต่รุ่นเก่าๆเก่าๆนี่แบบนี้เนี่ย วันยังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับโอ้มีไม้เนาะไม้กับเป็นตาหักอย่างเงี้ย มันเอาไม้ใช่ไหม เป็นตาหัก อนุรักษ์ได้ดี ผมขอเก็บภาพสวยๆนะครับเก็บไปดู เก็บไปเบิ้งก็ว่าได้ครับ บ่ดูดอกเอาไปเบิ้ง <laughs> มามุมนี้ครับ นี่จะเป็นโทรทัศน์ขาวดำนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังเก็บไว้อยู่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ้งเนาะ อนุรักษ์ได้ดีเด้อ เจ้าของร้านคนนี้นะ ผมก็เข้ามาครั้งแรกเด้อ จะมีป้ายบอกอยู่ครับ ครับนี่คือป้าย ราคา ที่บอกขายเทปยุค90จ้าราคา50 บาททุกครับทุกตลับสนใจติดต่อพนักงานค่ะ นั่งได้วะจิ๋ว จะ